สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะ ประจำวันที่ หก มิถุนายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด นะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เนาะ เจ็ด ห้า สาม หรือจะเจ็ดแปดสามก็ได้เด้อ แปดสี่สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เนาะ ศูนย์ สาม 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 สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ วันนี้มันมีแค่สี่แนวทางเนาะ สามัคคีกับสามัคคี วี เด้อ เราเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เนาะ เมื่อคืนนี้เรา วี ไอ พี ไปเข้า เราพัฒนาสามตัวแตกทั้งสองตัวบนเนาะ สองตัวบนล่างเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ